งเทียนส่อง2,000 ปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั่วโลกาเทียนคงอยู่คู่คัมภีร์ แสงเทียนส่อง2,000 ปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งนี้ไม่แน่นอน จงละนิวรณ์ภาวนา ว่าพุทโธ พร้อมเพรียงกราบ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระสูตรองค์ใดตรัสสารุธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มา ตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระธรรมองค์ใดนำความสุขมา มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระสงฆ์องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ คานเรียงเป็นทานอยู่ซ้อนล้อมปวงขา ประนมกร ถวายพรทุกองค์เดิน ขอเชิญภิกษุสงฆ์จงนิมนต์รับดอกไม้ รับไว้เพื่อสุขี จบราณีปวงข้า เถิน อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายา ติสารเนนะสาหา ปัญจ ศีลา นิยา จา มา ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายา ติสารเนนะสาหา ปัญจ ศีลา นิยา จา มา ตติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายา ติสารเน นะสาหา ปัญจ ศีลา นิยา จา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัม มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กล่าวนะโมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สุปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทนัง อุตตังวรัง พุทธัสสะปูเชมะ ข้าพระเจ้า ขอบูชาด้วย โภชนะ ข้าวสาลีแกงกาบ พร้อมทั้งน้ำอันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า สาธุ สุทินัง วะตะเมธานัง ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ เรายินดีในทาน การให้ของ ขอให้สำเร็จ อัศวะไขจงสิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน นิพพานะปัจจโยโหตุ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง ทีคลตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร และเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดจงรับ ภัตตา หาร และเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่บิดามารดา ญาติทั้งหลาย ถ้าได้รับทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ในทุกที่ทุกสถาน ในทุกกาลทุกเมื่อ ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ สาธุ นิพพานะปัจจโยโห
คือเห็นนั่นล่ะ มันเป็นจั่งใดสุขภาพก็จั่งซั้นล่ะ บางอย่างเฮาเฮ็ดได้ บางอย่างเฮาเฮ็ดบ่ได้ มีผู้ วริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง